กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะวันพุธที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคารนะคะ
ค่ะ
จะมีการมอบรางวัล SET Awards กันด้วยค่ะ วันนี้เลยอยากจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาดูในเรื่องของปูทางกันก่อน
อืม
รางวัล SET Awards นะคะ มีการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวค่ะ และจะมีรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันเลยค่ะ
นับเป็นระยะเวลา สิบแปด ปีแล้ว ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัล SET Awards เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชู บริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสมาชิก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน องค์กรภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินในตลาดทุน และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการมอบรางวัล SET Awards ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และวารสารการเงินธนาคาร มุ่งหวังให้เกิดความโปร่งใส สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล จึงได้มีเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจน โดยมอบหมายให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่มีความเชี่ยวชาญ ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมข้อมูล และประมวลผลรางวัลในกลุ่ม Business Excellence เพื่อนำเสนอคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิ พิจารณาตัดสินรางวัลอย่างเข้มข้นตลอดปีที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มีคณะทำงานเพื่อการลงทุนอย่างยั่งยืน จะทำการพิจารณาคัดเลือกบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในรายชื่อหุ้นยั่งยืน ที เอช เอส ไอ หรือ Thailand Sustainability Investment คณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล SET Awards ประกอบด้วย ดอกเตอร์ชัยวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ ประธานคณะทำงาน นายเสรีจินตนเสรี นายสันติวิริยะรังสฤษดิ์ นายยุทธวรฉัตรทาน นางภัทริยาเบญจพลชัย นายธีรนันท์ศรีหงษ์ นายภากรปีตะทวัชชัย นายแมนพงษ์เสนานรงค์ นายกฤษดาเสกตระกูล และเลขานุการคณะทำงาน นายอำนวยจิรมหาโภคา เพื่อร่วมพิจารณาและหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการรับรางวัล สำหรับรางวัล SET Awards ในกลุ่มรางวัล Business Excellence ประกอบด้วย เจ็ด ประเภทรางวัล ได้แก่ Best ซี อี โอ Awards Young Rising Star ซี อี โอ Awards Best Company Performance Awards Best Innovative Company Awards Best Investor Relations Awards Best Deal of the Year Awards Best Security Company Awards และ Best Asset Management Company Award รางวัล SET Award ในกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนที่มีการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดดเด่น โดยมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี ประกอบด้วย สาม ประเภทรางวัล ได้แก่ Best Sustainability Awards Highly Commended in Sustainability Awards Rising Star Sustainability Awards นอกจากนี้ยังมีรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ หรือ SET Awards of Honor สำหรับบริษัทหรือบุคคลที่สามารถรักษาความโดดเด่นในด้านต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป การจัดงาน SET Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ จะมีขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา ในรูปแบบ Virtual Ceremony เพื่อสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Set Thailand หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เซ็ต อวอร์ด ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป
รอติดตามกันนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบนาฬิกานะคะวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะที่จะเป็นการประกาศนะคะถึงความสามารถหรือแม้กระทั่งผลการดำเนินงานและผลของศักยภาพการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะคะในช่วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ
ค่ะ